สวัสดีครับ วันนี้ผมกินวาซาบิโกแก่
อะไรนะ มา
ผมมัน
ไม่
ขึ้นสมองเลย เดี๋ยวลองกินกันดูครับ
อือหือตบเลยไม่ยิง
นี่ครับ วาซาบิ
อืมเย็นเลยแต่แค่10 ล้อเลยอะหน้านี่ทั้งหลังเลยนะ
อร่อย วาซาบิ
เหมือนกูอ่ะกูปลูกไว้กิน
รสแซ่บแซ่บ นี่ครับ
เหมือนกูอ่ะ
นี่ครับ
เออเหมือนกูอ่ะ โอ้โหกูใหญ่มึงเลยไม่ได้อะฮะ
มัน อร่อย
อีจบ
นี่ครับ
อือหือตกใจควาย
สองอัน
โอ้โหแต่ไม่ออกเลยเขาให้ละไม่เคยพูดไปละ ไม่ขึ้นหน้าละ
ครึ่ง
อืมไม่
สมอง
ไม่ขึ้นหน้าละ ไอ้พ่อไอ้สัตว์เรื่องไม่เหี้ย
ดีครับ ดีมาก
ขอโทษขอโทษ จบเช้าไม่ร้องอยู่อย่าทำไร
มีไอนิดหน่อยครับ วาซาบิติดคอ
คุณปัญญาครับ
<coughs>
นี่นะ
ขึ้นสมองครับ นี่ครับ
ตัวก็ตอบนะครับ
โกแก่รสวาซาบิ
อืมซื้อผักมาเมื่อเช้า
นี่ครับ ดูครับ
เผือก ไง เอา8 โมง
อร่อย
เข้ากี่ทุ่ม อ๋อเออ
จริงครับ
อืม มันทักมาตอนไหนวะนานละ มันทักมานานละ
<coughs> เครื่องสมองจี๊ดเลย จี๊ดเลยครับ
อะไรนะ เมืองกรุงแสนวุ่นวาย
อร่อยแซ่บ อีหลี
ไอสัตว์มันจะกลับมาดูกูไหมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอยู่ดูดีที่ชอบ
ครับ
เหี้ย โอ้โหเป็นกูท้อเลยเจอพี่สาวกูกูอยากกลับไปดูแลพี่สาวกูเลยสัตว์ แม่ง
ไม่จะทางไม่จะทบอะไรเลย
กูปอกเลยสัตว์
กินวาซาบิ อร่อยดี ดู
ลุงพล
นี่ครับ
สปอ
เดี๋ยวลองกินสองที่อันดิ
นี่ไง นี่ครับ
แล้วมันขึ้นไหม นี่ครับ
น้องมึงสมัยเสร็จจังวะไอเน็ตหัวควยเนี่ย
อืม อืม อืม
ดีเป็นไง น้องมึงก็เพิ่งตีนมือปิดปากเป็นไง
อืม อ้าว
หวาย
อร่อยครับ กินปลาซาบิเหมือน ช่วยชาติ ไปอีกแรงนึง อืม อืม
ไอดิพี่อาร์ต ไอ ไอดิ
อะไร
อุ้ย
ที่คอ
พี่อาร์ตไอไปดิ
<coughs>
ไออีกรอบ
พอแล้ว
อีกรอบนึง
อืม
ไอ
<coughs>
อมดิอมไม่ดิ แกอมไม่ดิ นอกมืด
อืม
เมื่อก่อนนี้เคยมีเธอคอยปลอบฉันเมื่อเจ็บช้ำมา
อืม อร่อย
วันนี้ไม่เหลือใคร
แซ่บ แซ่บอีเยอะ
ฉัน น้ำตา
อยากกินซี่